สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝันนะครับ วันนี้ลุงขวัญเข้าครัวจะมาทำ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ทีนี้ เราจะมาดูกันว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย มีส่วนผสมอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนว่าพริกที่เราใช้เนี่ยจะมีพริกทั้งสีแดง และสีเขียวนะครับ ได้ทั้งสองแบบแต่ถ้าเราอยากทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ออกมาเป็นสีเขียวก็ใช้พริกสีเขียวล้วนนะครับ ถ้าอยากใช้สองสีก็ใช้พริกสีแดง แต่อยากให้ออกมาเป็นแดงอย่างเดียว ก็ ใช้พริกสีแดงล้วน แล้วก็มีรากผักชี สูตรลุงขวัญจะใช้รากผักชีด้วยนะครับ ผักชี มะนาว แล้วก็กระเทียมกลีบเล็ก กลีบเล็กก็จะกลิ่นหอมหน่อยนะครับ กลีบใหญ่ก็รสชาติก็นัวขึ้น แต่กลิ่นจะไม่หอมเท่ากลีบเล็ก แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึกได้หมด ถ้าเป็นตาลโตนดก็จะหอมหน่อย หรือจะใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลขัดสีไม่ขัดสีได้หมดครับ แต่สูตรลุงขวัญจะชอบใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปึก ตาลโตนดเนี่ยครับ กระเทียมถ้าเป็นกลีบเล็ก เราสามารถปลอกเปลือกก็ได้ ถ้าเราจะใช้โขลกเอาเนี่ย เวลาโขลกแล้วมันจะเหลือเปลือก เวลากินแล้วมันก็จะติด เปลือกเป็นเส้นใช่ไหมครับ แต่ลุงขวัญน่ะจะชอบใช้ สูตรตามสไตล์ลุงขวัญน่ะชอบปั่น ปั่นให้ทุกอย่างมารวมกันหมดให้มันละเอียด จะได้กินได้หมดทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องไป สะดุดตรงไหนระหว่างกินให้เสียอารมณ์ แล้วก็ได้รับสมุนไพรไปเต็มๆ เดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนมีอะไรทำยังไงบ้างนะครับ อย่างอื่นก็เตรียมล้างผักก่อน ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับ หั่นมะนาวเตรียมพร้อมไว้ เกลือ รากผักชีหั่นซอยไว้เลยนะครับ กระเทียมล้างให้เรียบร้อย พริกพร้อม น้ำตาลปี๊บพร้อม แล้วก็น้ำปลาสักสองช้อน โต๊ะ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะเราจะไม่ใส่น้ำปลาเยอะ ก่อนอื่นเลยก็ กระเทียม ลุงขวัญจับมาปั่นก่อน นี่นะครับ กระเทียมก็จะได้มาประมาณนี้ จากนั้น ลุงขวัญก็เอา รากผักชีนะครับ ใส่ลงไปปั่นคู่กันเลย ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ หรือท่านใดถนัดเอาไปโขลกนะครับ ก็โขลกรวมกันไป นี่ลุงขวัญได้ออกมาประมาณนี้แล้ว จากนั้นก็จับรวมกันต่อ ด้วยการใส่ พริกครับ ใส่พริกลงไปเลย ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยตอนนี้ ส่วนตรงนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตอนผสมน้ำทีหนึ่งนะครับ ยังไงครับ ละเอียดดีไหม ลองดูขั้นตอนต่อไปนะครับ จากนั้นก็เอาน้ำตาลปี๊บนะครับ ประมาณ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็มาบีบเพื่อมาคนตรงนี้ให้มันทำส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ อันนี้ลุงขวัญใช้มะนาวประมาณสี่ลูก เพราะจะทำออกมาค่อนข้างเยอะ ค่อยๆคลุกเคล้าเขานะครับ ให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้ละลายเป็นน้ำ จะได้ตอนไปใส่ในเครื่องปรุงไม่ต้องคอยคลุกหลายที เพราะบางทีไม่นั้นเดี๋ยวเราก็จะน้ำตาลเหลือเป็นก้อนอีก คลุกเคล้าเขาให้ได้ที่ให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็เติมเกลือ ลงไปหน่อยนึงก่อน อย่าเยอะครับ แค่ช้อนเดียว คนให้เข้าที่นะครับ จากนั้นนะครับก็เอาพริกที่เราปั่นไว้แล้ว เทส่วนผสมลงไปเลยครับ แล้วก็ลองคลุกดูนะครับ เกลือเนี่ยจะช่วยทำให้พริกนั้นยังสดอยู่นะครับ แล้วก็เก็บไว้ได้นาน ถ้าเราใส่น้ำปลาเนี่ย น้ำจิ้มนี้ก็จะเก็บไว้ได้ไม่ค่อยนานนะครับ อันนี้เป็นซีฟู้ดสูตรพริกเขียวล้วน เห็นไหมครับ ก็ได้พริกเขียวล้วน จากนั้นเอาน้ำเปล่าที่ต้มสุกแล้วนะครับ ต้มสุกแล้วอุ่นๆธรรมดาไม่ต้องร้อนนะครับ ใส่ในเครื่องปรุงพริกปั่นที่เราทำไว้เมื่อกี้ที่ยังเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ คลุกเคล้าเข้าใหม่ คลุกให้เข้ากันนะครับ เมื่อได้ที่แล้วลองชิมดูนะครับ โอ้ กำลังดีเลย ขอเปรี้ยวอีกนิดนึง โอ้เยี่ยม โดนมาก เสร็จแล้ว เราก็เติมผักชีที่เราเหลืออยู่นะครับลงไปผสมได้ จะช่วยให้รสชาติ นัวยิ่งขึ้นนะครับ โอ้ย ไปหาอาหารทะเลมาจิ้มเลยดีไหมเนี่ยอยากกินต้องได้กินนะ ในเมื่อทำน้ำจิ้มแล้ว งั้นเดี๋ยวคราวหน้านะครับ จะต้องเจอ เจออาหารทะเล มาจัดการกับน้ำจิ้มตัวนี้แน่เลย นะครับอยากกินต้องได้กิน เมื่อทำน้ำจิ้มเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวลุงขวัญลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับใครอยากได้พริกแดงถ้าเป็นสีแดงก็ใส่พริกแดงล้วนนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆ นะครับ อยากกินต้องได้กินนะครับเดี๋ยวลุงขวัญขอตัวไปหาอาหารทะเลก่อนนะครับเราไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ อยากกินต้องได้กินอย่าลืม ซับสไครบ์ ในบ้านสวนเราฝันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ